ลักษณะด้านบนไม่มีอะไร ไม่เหมือนเตาถ่าน ไม่เหมือนอะไรเลย โพรงเล็กน้อย มาดูครับนี่คืออะไร หลุมหลบภัยมนุษย์ ยุคเวียดนามหรือเปล่า ของเวียดกงหรือเปล่าครับ มาดู หลุมหลบ ภัย เห็นได้ล่ะเห็นแล้วบ่ อืมอืม ลงไป
เห็นแค่บ่ลูก
บ่
เอามาแวดเนี่ยเอาอันอันโทรศัพท์พอมึงไง
มาโทรศัพท์ข่อยนะ
อืม
จานด้วยข้างขาว
ยามยังล่ะ
แต่ยังขี้เกียจก็บินออกมาเลยเนี่ย ทั้งหัวมึงเนี่ยเขา
โอ้มีไอ้นี่เลยพนังนี่อูดเอาเลยนี่
มีแล้ว
ตัวนี้ดิ้งเลย
นี่แม่
อืม
พ่อใหญ่เหมียวลงมาเบิ่งพ่อใหญ่
ตรงนี้เราอยู่ในถ้ำนะ เห็นอุโมงค์ไหมครับ เตาถ่านร้างนะ อายุ ร้อยปี เรามาหาดูอะไรกัน มืดมาก ทางออกก็เราไปออกทางออกแล้วครับ ดีใจ
ลงแถวแล้วไปเก็บ อู้อีเจียดบินตามข่อยเว้ย มีดูเลยป่ะมีอยู่มีดบ้างหน่อย มาก็เจมอดเจมอดบ้ามันนะอูดลงสิเก็บใส่ปากแล้วมุมเอามุมเอาจนจนผวนเว้ย อีหลีมันกินเลยแล้วมันยังอื่นอืม
เห็นบ่เห็นยังบ่ บ่ หายใจได้บ่นะ
โอ้ไฟโทรศัพท์มันไปยังเงี้ยหรือมา
เห็นบ่ล่ะยาย
มันเมาขวนอยู่นี่
คนที่เมาก่อน
เอาคนใหม่ไม่ห้าวในดอง ดอง
ในหันมี
เอาคอยว่าเอานี่มึงเอาไฟอูดอีกเบิ้ง
มีอันนั้นอยู่อีหัน แมงมุมที่อยู่หันตัวหนึ่ง
อืมมันมีแมงมุมด้วยแม่
แมงมุมยักษ์ตัวหนึ่งอยู่หัน
เอาไฟมาอูดด้วยแม่จูดบ้างแล้วค่อยจะขึ้น
มันควันเว้ยบ่ต้องล็อก
ก่อนจะมาให้จับ
นี่มันเขาไปในนี่ร้ายแม่งเลยคุณเนี้ย
คือควันเฮาสิจับบ่ได้ติ
นี่จะแม่งเลย
มันตัวมันคืออะไรมา
อืมก็จูดที่ละเฮาก็จังอันนี้ลงมาเอาใหม่
จับก่อน
เฮ้ยจับแถวอ้อมๆก่อน
จับซุ่มนี้ก่อนนี่
จับกันนี้ก่อน
จับ